มนุษย์ไฟฟ้าอัศวินพิทักษ์โลก ตอนที่ ห้า ความต้องการใช้ไฟฟ้าในบ้านเรา
คุณมนุษย์ไฟฟ้าคะ คุณครูให้การบ้านอีกข้อหนึ่ง คำถามมีอยู่ว่า เมื่อไฟฟ้าผลิตขึ้นมาแล้ว มีสัดส่วนการใช้ในภาคส่วนใดบ้าง หนูไม่เข้าใจเลยค่ะ และก็ไม่รู้จะหาข้อมูลจากตรงไหนดี ไม่ยาก มีคำตอบให้ สัดส่วนการใช้ไฟฟ้าในภาคส่วนต่างๆ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีครับ เพราะการขยายตัวทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวและการส่งออกที่ขยายตัวมากขึ้น รวมถึงทำให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้นไปด้วย ซึ่งภาคอุตสาหกรรมมีสัดส่วนการใช้ไฟฟ้าสูงที่สุดคิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือการใช้ไฟฟ้าในภาคธุรกิจ ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคครัวเรือน ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การใช้ไฟฟ้าที่ไม่คิดมูลค่า เช่น อาคารสำนักงานของการไฟฟ้า ไฟฟ้าถนน หรือไฟสาธารณะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูบน้ำเพื่อการเกษตร ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ องค์กรไม่แสวงหากำไร ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ และอีกข้อหนึ่งค่ะ แต่ละเขตพื้นที่ใช้ไฟมากน้อยขนาดไหนคะ ถ้าเราแบ่งการใช้ไฟฟ้าตามภูมิภาคต่างๆ จะเห็นได้ว่าภาคกลางมีการใช้ไฟฟ้า เจ็ดสิบจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้แก่ นนทบุรีและสมุทรปราการใช้ไฟฟ้าสูงถึง สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ เก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และภาคเหนือ เก้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เย้ เราได้ข้อมูลทำรายงานครบแล้วส้มโอ
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
จ้า กลับบ้านดีๆนะ เด็กๆคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณมนุษย์ไฟฟ้า
คุณมนุษย์ไฟฟ้า